Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ หมู่บ้านเดอะมิกซ์ การเดินทางสะดวกสบาย บนถนนสะพานสี่มาบยางพร โครงการรายล้อมด้วยสถานที่สำคัญ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย โรงเรียนระพีวิทยา และซีเคพลาซ่าปลวกแดง ขนาดพื้นที่ ยี่สิบสามจุดสอง ตารางวา จำนวน สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการหมู่บ้านเดอะมิกซ์ โดยเริ่มต้นจากโรงพยาบาลปลวกแดงถนนเทศบาลพัฒนา ขับตรงไปบนถนนเทศบาลพัฒนาประมาณ หกร้อย เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเทศบาลพัฒนา ขับต่อไปบนถนนเทศบาลพัฒนาประมาณ ห้าร้อย เมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหลวงหมายเลข สามศูนย์หนึ่งสาม ขับไปเรื่อยๆบนถนนหลวงหมายเลข สามศูนย์หนึ่งสาม อีก แปดจุดเก้า กิโลเมตร แล้วให้ชิดขวาเพื่อกลับรถ ขับต่อไปบนถนนหลวงหมายเลข สามศูนย์หนึ่งสาม ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยมาบยางพร ยี่สิบ ขับต่อไปในซอยมาบยางพร ยี่สิบ อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ ถึงแล้วครับโครงการหมู่บ้านเดอะมิกซ์ สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage เจ Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านบ้าน by เจ Asset Management